สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับช่วงประมาณเที่ยงของวันอังคารที่ 11 เมษายนนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ลางานแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของเครื่อง PlayStation 5 อาจจะพลาดในการสั่งซื้อที่การสั่งซื้อออนไลน์ของ Sony Store เมื่อวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับตอนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของตัวเครื่อง PS5 ได้ก็อย่างเช่นทาง Power Buy นะครับแต่ก็อาจจะมีการพ่วงตัวแผ่นเกมบางเกมนะครับอย่างเช่น Hogwarts หรือว่า Resident Evil นะครับถ้าคนไหนที่อยากจะเล่นเกมเหล่านี้อยู่แล้วก็สามารถจัดได้เลยนะครับก็ถือว่าไม่ได้เป็นสินค้าที่พ่วงแล้วดูน่าเกลียดมากสักเท่าไหร่นะครับส่วนคนไหนที่อยากจะได้ตัวเครื่องเดี่ยวๆในตอนนี้เวลานี้นะครับก็คือตอนที่ผมบันทึกคลิปอยู่เนี่ยประมาณเที่ยงนิดๆนะครับของวันที่ 11 นี้นะครับของเว็บไซต์ .live นะครับ .live ตอนนี้มีตัวสินค้าของตัวเครื่อง PlayStation 5 ที่ไม่ได้พ่วงเลยนะครับตอนนี้เวลาสักประมาณ เที่ยงนะครับเที่ยงนิดๆนะครับก็ยังสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้โดยเฉพาะตัวเครื่องรุ่นดิจิตอลนะครับเขาจะมีแต่ตัวรุ่นดิจิตอลนะครับที่โผล่มาตอนนี้แต่ที่พิเศษก็คือว่าสามารถผ่อนชำระ 0% ได้นะครับตามเงื่อนไขของตัวบัตรเครดิตต่างๆเหล่านี้เลยนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับก็เป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ อยากจะได้ตัวเครื่อง PlayStation 5 ในตอนนี้นะครับเวลานี้แล้วก็จะได้ตัวเครื่องเนี่ยน่าจะเป็นช่วงสงกรานต์เลยแหละนะครับเพราะว่าเขาว่าจะจัดส่งถึงมือก็ประมาณวันที่ 14 นะครับประมาณวันที่ 14 เมษายนนะครับก็ลองเข้าไป สั่งซื้อกันดูได้นะครับที่เว็บไซต์ของ .live นะครับตอนนี้ ตัวสินค้าเนี่ยก็โชว์อยู่ได้สักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็คาดว่าตัวสินค้าไม่น่าจะมีแค่นิดหน่อยนะครับคงจะมีอยู่ในระดับหนึ่งแหละสำหรับตัวรุ่นดิจิตอลนะครับกับเว็บไซต์ .live นะครับคราวนี้ เมื่อเพื่อนๆได้เป็นเจ้าของตัวเครื่อง PlayStation 5 กันเยอะขึ้นแล้วนะครับกับบ้านเราในประเทศไทยตอนนี้หลายๆคนก็ อาจจะเริ่มกังวลนิดนึงนะว่าเราจะแจ็คพอตหรือเปล่ากับอาการเสียของตัวเครื่อง PlayStation 5 นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับไม่ได้ว่า ซื้อ100คนจะเป็นทั้ง100คนนะครับมันต่ำมากมากจริงๆนะครับกับเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าไออาการเสียเหล่านี้มันเริ่มที่จะมีหลากหลายนะครับมันเริ่มที่จะมีหลากหลายมากขึ้นนะครับกับอาการเสียยอดนิยมที่เพื่อนๆได้ข้อมูลกันมานะครับก็คือเรื่องของตัวอาการจอเขียวใช่ไหมครับที่อยู่ๆเล่นๆไปแล้วหรือว่าเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บอาการจอเขียวมาเลยนะครับเขียวทั้งหน้าจอนะครับมันก็เลย อาจจะตกใจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเครื่องคนไหน เพื่อนๆคนไหนที่มีเครื่องประกันศูนย์ไทยอยู่เนี่ยก็ส่งเคลมเข้าศูนย์เลยนะครับถ้าเกิดว่าแก้ไขปัญหาปิดเปิดเครื่องอะไรใหม่แล้วมันก็ยังไม่หายนะครับอันเนี้ย ก็หายห่วงได้นิดหนึ่งนะครับแต่สำหรับคนที่หมดประกันแล้วแล้วเจออาการจอเขียวเนี่ยก็คงจะใจตุ้มๆต่อมๆนะครับเพราะว่ามันอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับกับการส่งซ่อมกับศูนย์ ประเทศไทยนะครับหรือว่าร้านข้างนอกอะไรแบบนี้ แต่สำหรับคนที่ เพิ่งซื้อนะครับได้เป็นเจ้าของได้ไม่กี่วันนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าพยายามเล่นเอาให้มันแบบเต็มที่เลยนะครับจะได้รู้ว่าตัวเครื่องนั้นมันรองรับการทำงานได้ อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับแต่ทางของประเทศมาเลเซียนะครับของทางประเทศมาเลเซียที่ผมเข้าไป หาข้อมูลมานะครับในกลุ่มของ Facebook เนี่ย ก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าประเทศมาเลเซียของเขาเนี่ยการกระจายตัวเครื่อง PS5 เนี่ยเขาครอบคลุมมากกว่าบ้านเราเกือบก่อนเกือบประมาณ2สัปดาห์ได้นะครับในการซื้อช่องทางออนไลน์นะครับในการซื้อช่องทางออนไลน์ ดังนั้นคนประเทศมาเลเซียเขาก็จะมีตัวเครื่อง PS5 เนี่ย ครอบคลุมมากกว่าบ้านเราล้ำหน้าไปก่อนนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเพิ่งมากระจายกันแบบเต็มที่เนี่ยก็ประมาณวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมาเองนะครับที่ผ่านมานะครับก็อาการที่มันจะเกิดขึ้นสำหรับคนมาเลที่ตอนนี้ที่เห็นกันนะครับนอกจากอาการจอเขียวที่เรารับทราบกันแล้วนะครับก็คืออาการแบบเป็นเม็ดพิกเซลนะครับเป็นแบบเม็ดพิกเซลภาพแตกเป็นสะเก็ดสะเก็ดสะเก็ดเลยนะครับอาการก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งถ้าคนที่อยู่ในสาย PC นะครับ gaming ฝั่ง PC มาแล้วแล้วถ้าเล่นอยู่เนี่ยหรือว่าใช้งานคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ยเกิดมันเจออาการแบบนี้ ก็อาจจะแบบใจตุ้มๆต่อมๆเลยนะครับเหมือนกับว่าใจแป้วลงมาเลยว่าตายแล้วถ้ามันอาการแบบนี้มานะครับเพราะว่ามันส่อถึงตัวนี้เลยนะครับกราฟิกการ์ดนะครับหรือว่าตัว GPU เนี่ยมันเริ่มที่จะส่อเขาแล้วนะครับว่า ปัญหามันเริ่มเกิดแล้วนะครับอาการเนี่ยมันเริ่มมาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฝั่ง PC เนี่ยมันจะเป็นหายหายมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นแบบทันทีนะครับอาจจะมาแวบๆแล้วหายมาแวบๆแล้วหายนะครับอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะเริ่ม ที่จะ ต้องใช้ประกันแล้วนะครับเพราะว่ากราฟิกการ์ด GPU เนี่ยส่วนมากมันประกันนานใช่ไหมครับประมาณ3ปีนะครับตัวเครื่อง PS5 เนี่ยส่วนมากที่เห็นอาการเสียของกลุ่มมาเลเนี่ยเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นและมันเป็นเลยนะครับมันเป็นเลยนะครับอาการมันมาแล้วมันมาเลยนะครับก็อย่างเช่นเนี่ย ท่านเนี้ยเขาเล่นๆอยู่ใช่ไหมครับเปิดเครื่องมาจะเป็นเม็ดพิกเซลแตกละลายตาเลยนะครับละลายตาเลยนะครับส่วนวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ย ก็ วิธีที่ดีที่สุดก็คือการเคลมกับประกันของศูนย์ในประเทศนั้นๆแหละนะครับถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็ต้องส่งเคลมเข้าที่ศูนย์โซนี่ประเทศไทยใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆก็ถ่ายตัวคลิปวิดีโอที่เกิดขึ้นไว้เป็นหลักฐานไว้หน่อยก็ได้นะครับจะได้อธิบายอาการเสียตรงส่วนนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยพอเอาเครื่องไปที่ร้านเนี่ยมันดันไม่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะมันดันหายนะฮะอันนี้ก็เอาไว้อย่างน้อยเป็นหลักฐานเอาไว้ ในการเคลมให้มันดูง่ายและสะดวกขึ้นนะครับส่วนถ้าคนไหนที่อยากจะลองแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหาไออาการไอตัวที่เม็ดพิกเซลเกิดขึ้นเป็นภาพแตกแบบนี้แบบเบื้องต้นดูก่อนนะครับมันก็พอที่จะแบบ ลองกันดูได้นะครับลองกันก่อนดูได้โดยวิธี ที่ผมเอามาจากในกลุ่มสังคมของประเทศมาเลเนี่ยหรือว่าของผมเองที่คิดไว้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับว่าวิธีการแก้ไขแบบเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนะครับเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับวิธีแรกเลยนะครับนั่นก็คือการ เปลี่ยนสาย HDMI นะครับเปลี่ยนสายเจ้าตัว HDMI ของตัวเครื่อง PlayStation 5 เลยนะครับลองหาสายเส้นใหม่นะครับเอามาใช้งานนะครับที่เป็น HDMI นะครับเปลี่ยนสายดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแล้วอาการมันหายนะครับก็โอเค ก็โชคดีไปนะครับเพราะว่าคุณภาพของตัวสาย HDMI เนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่ามาตรฐานมันอยู่ในระดับไหนเพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่าไอ้สาย HDMI เนี่ยตัวเนี้ยผมเคยใช้งานกับตัวทีวีนะครับแล้วอยู่ๆภาพมันดับ ผมก็เปลี่ยนไปเอาสายของเครื่อง Xbox Series นะครับเอามาใช้แทนติดนะครับแล้วอยู่ๆก็ ผมก็กลับเอามาใช้สายตัวเดิมที่แถมมากับเครื่องนะครับมันก็อยู่ๆมันก็ติดอีกนะครับเพราะว่าไอ้ตัวข้อต่อเนี่ยของผมเนี่ยมันค่อนข้างงอนะครับค่อนข้างงอง่ายหน่อยนะครับ อาจจะลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับส่วนวิธีที่2นะครับก็คือการเปลี่ยนตัวพอร์ตในการเชื่อมต่อ ของตัวทีวีนะครับของตัวทีวีหรือนะครับทำการเปลี่ยน ลองใช้กับตัวทีวีตัวอื่นเลยนะครับลองดูเลยนะครับลองใช้กับตัวทีวีตัวอื่นดูเลยเพราะว่าดีไม่ดีอ่ะบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของตัวการเข้ากันได้กับของตัวหน้าจอก็ได้นะครับอันนี้เราก็ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าในกลุ่มของมาเลเนี่ยเขาก็พูดเหมือนกันนะครับก็ลองไปใช้กับตัวทีวีอื่นดูก่อนนะครับดูก่อนเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะ ทำให้กลับขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างต่ำนั่นแหละแต่ว่าอย่างน้อยก็ลองเช็คดูก่อนนะครับลองเช็คกับตัวฮาร์ดแวร์ที่เรามีดูก่อนนะครับก็ลองแบบนี้นะครับลองเปลี่ยนสาย HDMI นะครับแล้วก็ลองหาทีวีตัวอื่นลองเสียบดูนะครับแล้วไอ้ตัวอาการเสียเหล่านี้ที่เขาประเมินกันนะครับที่มันเป็นภาพแตกหรือว่าจอเขียวเนี่ยที่เขาพูดกันเลยนะครับก็ต่างๆคนก็ต่างวิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะครับแต่ส่วนมากก็จะพุ่งเป้าไปที่เรื่องของตัว ความร้อนนะครับความร้อนของตัว APU นะครับในตัวเรื่องของตัวประมวลผลของตัวภาพกราฟิกนั่นแหละว่ามันอาจจะมีปัญหานะครับเราก็ไม่รู้ว่ามาตรฐานในการผลิตเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับหรือว่าขั้นตอนการติดตั้งประกอบเนี่ยมันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้อง เช็คกันดูดีๆนะครับเช็คกันดูดีๆอย่างที่ผมบอกไว้เพื่อนๆตั้งแต่ต้นได้เครื่องมาแล้วอย่าเก็บเอาไว้นะครับให้เปิดใช้งานนะครับให้เปิดใช้งานจะเล่นทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับลองให้หมดทุกๆแนวนะครับทุกๆแนวนะครับเราจะได้ทราบถึงปัญหาของตัวเครื่อง PlayStation 5 เนี่ยเร็วขึ้นหน่อยถ้าเกิดว่าตัวเครื่องมันไม่ได้สมบูรณ์ 100% มากนักนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับสุดท้ายถ้ามันยังไม่หายก็คงต้องใช้วิธีสุดท้ายก็คือการแบกเจ้าตัวเครื่อง PlayStation 5 เนี่ย ส่งเข้าตัวศูนย์นะครับที่ Sony Store นะครับทุกสาขานะครับก็ไปเคลมกันได้นะครับก็คงจะไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกนะครับกับอาการเสียต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆกันนะครับกับอาการเสียของตัวเครื่อง PlayStation 5 นะครับที่มันเริ่มจะมีหลากหลายอาการมามากขึ้นนะครับมากขึ้น แต่ว่าไอ้พวกอาการแบบนี้มันมีมาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนๆนะครับเครื่องเล่นเกมคอนโซลอาการแบบนี้มันก็มีมานะครับไม่ได้เป็นเฉพาะเจาะจงแต่เฉพาะเครื่องเล่นเกมคอนโซล PS5 นะครับฝั่ง Xbox นะครับก็เป็นเหมือนกันนะครับก็มีอาการแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่บ้านเราเนี่ยคนอาจจะนิยมตัวเครื่อง PlayStation 5 มากกว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวอื่นนะครับมันก็เลยอาจจะให้ เห็นตัวอาการเสียต่างๆเนี่ยมากขึ้นหน่อยนะครับมากกว่าเครื่องเล่นเกมอื่นๆ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เครื่อง PlayStation 5 ก็อย่าลืมไปที่เว็บไซต์ของ .live นะครับตอนนี้นะครับกับตัวเครื่อง PlayStation 5 และในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ